งานก็ต้องทำลูกก็ต้องเลี้ยง แต่อย่าได้เงินเพิ่มฟังคลิปนี้ค่ะ
โอเคป่ะ
โค้ชเบลนะคะ มีลูกน้อยนะคะ ที่ต้องดูแลเนาะแล้วก็ชอบวุ่นวายกับแม่มากเลยนะคะ แต่ว่าทำยังไงล่ะเราถึงจะหาเงินได้นะคะ ในสถานการณ์เศรษฐกิจแบบนี้นะคะ ลูกก็ต้องเลี้ยง งานก็ต้องทำผู้ช่วยก็ไม่มีโค้ชเบลแนะนำเลยค่ะว่าคุณจะต้องมาลงเรียนคอร์สออนไลน์นะคะ ขายฝากจำนองกับโค้ชเบลค่ะ เมื่อคุณมีความรู้เบื้องต้นกับธุรกิจขายฝากจำนองนะคะ คุณไม่เพียงแค่จะได้รายได้เสริมเท่านั้น คุณยังก็สามารถได้ค่านมลูก ค่าขนมลูก แล้วก็ยังจะเป็นเงินเก็บให้ลูกได้อีกด้วยค่ะโค้ชเบลรู้ค่ะว่าเวลาของพ่อแม่ทุกคนที่มีลูกน้อยอะค่ะ มันมีค่ามากๆโค้ชเบลค่ะ ก็เลยทำคอร์สออนไลน์ขึ้นมาค่ะ เพื่อให้คุณพ่อคุณแม่นะคะ ที่มีลูกแล้วก็อยากที่จะดูแลลูกอยู่ที่บ้านเนี่ยสามารถที่จะมีความรู้ในการที่จะไปทำธุรกิจนี้นะคะ หรือว่าเป็นนายหน้าขายฝากจำนองได้ค่ะ เพียงแค่คุณลงทะเบียนเข้ามานะคะ คอร์สนี้นะคะ ราคาเต็มอยู่ที่ 9,990 บาทค่ะ 990 บาทเท่านั้นเองนะคะ โดยที่ใช้ระยะเวลาเพียงแค่ 2 ชั่วโมงกว่าเท่านั้นนะคะ คุณก็สามารถที่จะมีความรู้ แล้วก็เอาความรู้ที่โค้ชเบลสอนเนี่ยไปทำธุรกิจขายฝากจำนองได้เลยนะคะ ท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถลงทะเบียนได้ที่ช่องทาง @The Estate 365 ได้เลยค่ะ